ละครชุดดวงใจเทวพรหม เรื่องพรชีวัน หลังจากที่คุณสรุตและคุณภูมิเริ่มสงสัยในตัวดารัตว่าทำไมถึงได้รวยอู้ฟู่ขนาดนี้ หลังจากไปทำงานกับนัสริตที่เพิ่งเปิดบริษัทขายช็อกโกแลตบังหน้า แต่เบื้องหลังค้ายาเสพติด จึงทำให้คุณสรุตและคุณภูมิได้ไปดูที่โกดังที่เป็นที่พักยาเสพติดของนัสริตซึ่งเป็นโกดังของพ่อนาวา แล้วก็เจอยาเสพติดจริงๆ โดยคุณสรุตและคุณภูมิโดนนัสริตจับเป็นตัวประกันและเผาโกดังทิ้ง โชคดีที่พรชีวามีสัมผัสลางร้ายว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคุณภูมิ จึงให้พี่ชายชวิตโทรหาคุณรณจักรไปช่วยที่โกดังร้าง และทางชีวันเองก็ได้เดินทางไปที่โกดังร้างเช่นกัน ขณะที่โกดังร้างกำลังเกิดเหตุไฟไหม้ทำให้ชีวันร้องไห้หนักมาก และจะเข้าไปช่วยคุณสรุตแต่โดนคุณจักรห้ามไว้ และทั้งหมดก็ปลอดภัยจากเหตุการณ์ไฟไหม้ ทางด้านนาวาก็ได้เข้าไปข่มขู่มัสลิน เพราะตำรวจกำลังตามตัวอยู่ จึงวางแผนให้แม่ไปซื้อกับแกล้ม แต่แม่ได้โทรหาคุณสรุตเพื่อให้มาช่วยเหลือมัสลิน จึงได้ไปพร้อมกับชีวัน ส่วนทางด้านดารัตคิดจะหนีจึงได้พาพรชีวาไปด้วย โดยได้เดินทางไปเอาเงินในเซฟของนัสริตก่อนเดินทางหนีทำให้นัสริตรู้ตัวและสั่งเก็บดารัตส่วนห้าสิงห์จุฑาเทพรู้ข่าวว่าดารัตได้พาพรชีวาหนีไปภูเก็ตจึงได้รวมตัวกันช่วยตามหาทุกทางเพื่อพรชีวาเทวพรหมหลังจากที่ดารัตพาพรชีวาหนีและได้ขโมยเงินทั้งหมดของนัสริตไปด้วยทำให้นัสริตแค้นดารัตอย่างหนักจึงได้ตามไล่ล่าเพื่อเอาเงินคืน โดยที่ดารัตไม่สนใจเลยว่าพรชีวาจะท้องแก่ใกล้คลอดทำให้พรชีวาทั้งเสียใจแล้วก็ผิดหวังที่ดารัตเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งยังไม่ยอมบอกความจริงว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว โดยดารัตอ้างว่าที่ทำทุกอย่างก็เพื่อพรชีวาและลูกทำให้พรชีวาบอกดารัตกลับไปว่าถ้าทำเพื่อลูกจริงจะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับนัสริตและยาเสพติดแต่แรก ส่วนทางด้านรณภูมิที่กำลังตามหาพรชีวา โดยสัมผัสพิเศษบอกว่าพรชีวากำลังตกอยู่ในอันตราย จึงรีบไปตามหาก่อนที่รณจักรจะตามมาสมทบ แล้วก็เจอพรชีวาจริงๆ ส่วนทางด้านนัสริตตามหาที่พักของดารัตจนเจอ และดารัตได้หาทางคิดหนีอีก จึงเกิดการต่อสู้กัน และพรชีวาเริ่มไปต่อไม่ไหวแล้ว ซึ่งนัสริตหมายจะเอาชีวิตดารัตและเอาเงินคืน แต่โชคดีที่รณภูมิมาช่วยยับยั้งไว้ได้ทัน จึงทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้น แทนที่ดารัตจะช่วยรณภูมิ แต่เขาเห็นแก่ตัว พาพรชีวาวิ่งหนีไป และได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น นัสริตจะยิงดารัตแต่เปลี่ยนไปยิงพรชีวาแทน แต่ดารัตได้เอาตัวเข้ารับกระสุนแทน หลังจากนั้นนาวาก็ขอโทษที่เป็นความผิดของตัวเขาเอง ที่ผ่านมาทำให้มัสลินนั้นเจ็บปวด และยอมหย่าให้แต่โดยดี แต่ทางมัสลินก็ยังยุ่งเกี่ยวกับคุณสรุตไม่เลิก ทำให้พรชีวันไม่พอใจและงอนคุณสรุต ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ